สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้อยู่กับร้านพี่อ้อยตามเคยนะครับ อยู่กันแบบว่ายาวๆกันไปเลย สวัสดีครับพี่อ้อย <laughs> รอบนี้เรามาช่วงบ่ายนะครับ
ร้อนมาก
อยู่กับบรรยากาศดีๆเครื่องดื่มต่างๆจากทางร้านพี่อ้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดู
พี่อ้อยเมาแดดใช่ไหม
ออเดอร์วันนี้นะครับ <laughs> พี่อ้อย แดดร้อนใช่ไหมวันนี้ <laughs> ดูดิ ไอความร้อนพุ่งใส่มือ ถ้าเป็นหน้าหนาวพี่อ้อยจะอุ่นมือ หน้าร้อนมือจะเหี่ยว
เหี่ยวทั้งไม่
<laughs> เครื่องทำกาแฟสดนี้น้ำร้อนมากเลยนะครับ
หลายคนชอบมากนะบอกว่า ละลายโกโก้ได้รวดเร็วมาก ใช่ค่ะแต่มันร้อนมากจริง
นี่เมนูนี้เป็นอะไรพี่อ้อยโกโก้ใช่ไหมครับ
ๆโอ้ย
โกโก้เย็น โทรศัพท์ออเดอร์พี่อ้อยเข้าอีกแล้ว
โอ้ my god
<laughs> เดี๋ยวพี่อ้อยไปรับโทรศัพท์สักครู่นะครับ เดี๋ยวระหว่างรอเดี๋ยวเรามาดูเมนูหน้าร้านพี่อ้อยนะครับ นี่ เมนูร้านพี่อ้อยก็จะประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
มีราคาบอกชัดเจนนะครับ หรือเราจะอยากได้เมนูอะไรที่นอกเหนือกว่านี้ก็ได้นะครับ สั่งพี่อ้อยได้นะครับ พี่อ้อยทำให้ได้ทุกเมนูเลยนะครับ
ค่ะ เป็นบุกมุกจะบวกเพิ่มห้าบาท
ร้านพี่อ้อยมีบริการจัดส่งฟู้ดแพนด้าด้วยนะ เดี๋ยวเราจะมา
ค่ะโกโก้บาทกาแฟมะนาวโซดานะ
นั่งรอ ก็ได้นะครับ รับชมพี่อ้อยชงเครื่องดื่มสนุกสนุกกันไปนะครับ
จ้า
ร้านพี่อ้อยก็จะมีโทรสั่ง มีไลน์สั่งนะครับ แล้วก็ มีออเดอร์แบบว่า ข้ามวันข้ามคืนก็มีนะครับ <laughs> เห็นลูกค้าแซวแบบว่า จ่ายเป็นรายเดือนได้ไหม <laughs> เป็นลูกค้าประจำพี่อ้อย
ลูกค้าแซวกันเมื่อเช้า
ดูสีโกโก้ น่าทานมากเลย โอ้โห พี่อ้อย เอาอีกแล้ว น่าทานมาก โกโก้เย็นนะ เสร็จละ แก้วนี้ยี่สิบห้าบาทนะครับ ถ้าเป็นเมนูเย็นก็จะเริ่มต้นที่ยี่สิบห้าบาทนะ อันนี้เป็นเมนูของพี่ฟู้ดแพนด้าเนาะ พี่อ้อย
อย่างที่คุณก็
เชฟ เดี๋ยวพี่มารับ นี่ เมนูต่อไปนะครับ
ขายทุกอย่าง
ขายทุกอย่าง
สากกระเบือยันเรือรบ
เป๊ปซี่เย็นนะครับ มีคลายความร้อนได้ดีเลยนะ อันนี้ก็เป็นออเดอร์จาก Food Panda เลยพี่อ้อย
ใช่ค่ะ
โอ้โห มีสั่งจาก Food Panda ด้วยนะ เป๊ปซี่เย็นนะครับ เมนูทำง่ายๆเลยนะเนี่ย
<laughs> แม่ นะคะ
<laughs> นี่ ซาซ่าเลยนะฮะ โอ้โห
อืม
กินเมนูนี้ซะบ้อพี่อ้อย
อร่อย แล้วพี่อ้อยก็
<laughs> เห็นแล้วผมก็หิว
พี่อ้อยเห็นพี่อ้อยก็หิวอะตอนนี้
เนาะ เป๊ปซี่เย็นสักแก้วก็โล่งๆคอดีนะฮะ
<laughs> ตายแล้ว
เสร็จแล้ว เดี๋ยวรอพี่ฟูดมารับนะครับ
เห็นแล้วก็หิวเลยค่ะตอนนี้ เมนูโกโก้
อืม พี่อ้อย พี่อ้อยเข้าไปดูคลิปบ้างไหม
ดูดู
อืม
เห็นเมนูโกโก้ปั่นนี้นะคะอ๋อเห็นตอนกลางคืนเนาะ สมัยอยากกินแท้เนาะเนาะ
นั่นแหละ พี่อ้อยจะได้รู้บ้าง
<laughs>
ว่าพี่ๆเขาดูแล้วพี่ๆเขาหิวขนาดไหนนะครับ
ยิ่งร้อนนะเนาะยิ่ง ถ้าได้กินคงสดชื่น
อื้อหือ โกโก้ปั่น เปิดกล้องเราไปกับเมนูโกโก้เย็นฮะ นี่
อือฮึ
ต่อมาเป็นโกโก้ปั่นนะ สวยงาม แก้วนี้กี่บาทครับพี่อ้อย
สามสิบบาทราคาเดิมค่ะ
สามสิบบาท
เอื้อ
เราดูกันยาวๆเลยนะ น้ำแดง อันนี้พี่อ้อยจะทำอะไรเนาะ
แดงมะนาวโซดาจ้ะ
อืม แดงมะนาวโซดา เมนูเปรี้ยวหวาน กลิ่นหอม ครับ มะนาวผิวบางๆอีกแล้ว มะนาวจากสวนพี่อ้อยเองเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
<laughs> มะนาวไร้เม็ด
บอกแม่แล้วว่าห้ามให้ใคร
อืม
<laughs>
ครับ
พี่อ้อยไม่พอใช้นะ ห้ามห้ามแล้ว
<laughs>
หน้าร้อนนี่คือมะนาวออกดีมากแล้วแพงด้วย
ครับ
ที่สำคัญคือราคาแพงแล้วก็
หาซื้อยากแหละพี่อ้อย
ใช่
ถ้าเป็นมะนาวไร้เม็ดเนี่ยหาซื้อยากมากนะ
เปลือก เปลือกบางเปลือกบางไร้เม็ด
พอดีพอดี คุณแม่พี่อ้อยปลูกพอดีนะครับ
อันนี้รู้สึกจะเป็นของน้าต้นของน้า
อ๋อครับ
ของคุณน้า ของน้าที่บ้าน
อืม พี่อ้อยก็จะหาซื้อตามต้นตามต้นไปใช่ไหม <laughs> แบบสดๆเลย
ค่ะ
นี่มะนาวโซดาโอ้โห กลิ่นหอมของมะนาวนี้มันช่วยให้แบบอารมณ์เรา สดชื่นเนาะพี่อ้อยมันดูแบบ
ใช่ค่ะ
Daily Fresh มาก
เอ้าวันนี้พี่อ้อยเป็นอะไรพี่อ้อยลืมมากเลยนะเนี่ย
ทำเมนูอะไรต่อเนี่ย ลืม
เสร็จแล้วจ้าเดี๋ยวไปส่งลูกค้าก่อน
อืม โอเค อืม อืม ผมติดใจสีแดงมากเลยพี่อ้อย
ตากล้องชอบสีแดง
<laughs> น่าทานมาก พร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ
อุ้ยแม่อุ้ย
อุ้ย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  ผมก็ตกใจตามพี่อ้อย <laughs> สะดุ้งตามเลยตะกี้อะ
คำไม่สุภาพขอต้องขออภัยนะคะ
<laughs>
ลูกค้าก็ตกใจจริงนะคะ
ร้อนนะครับนั่น
น้ำผึ้ง
น้ำผึ้ง
นมสดน้ำผึ้ง
นมสดน้ำผึ้ง ดูครับ อืม steam มาแบบใหม่ๆเลยอุ่นๆเลย
หอมนะคะนมสดน้ำผึ้งนี่จะหอม หอม
เสียงฟูดแพนด้าพี่อ้อยเข้า เดี๋ยวเราไปกดรับออเดอร์สักครู่นะฮะ อืม นมสดน้ำผึ้งแก้วนี้ กลิ่นหอมน้ำผึ้งอ่อนๆเนาะพี่อ้อย
ใช่ค่ะ
โชยขึ้นมา
ลูกค้าสั่งวิปไหม ไม่วิปเนาะ เพราะมันจะเป็นอีกคนหนึ่ง
พี่อ้อยโรยฝาแก้วแล้วนะครับ
ความชอบส่วนบุคคลนะ
อร่อยนะพี่อ้อย
อร่อย
เวลาชงให้มันเข้ากันอร่อยนะครับ
มันจะหอม
ใช่มันจะหอมด้วย
น้ำผึ้ง
เสร็จแล้ว แก้วนี้กี่บาทพี่อ้อย
สามสิบห้าบาทจ้ะ
โอ้
นมสดน้ำผึ้ง
ต้องคุ้มเลย น่าทานมากนะเดี๋ยวก็ไปเสิร์ฟนะครับ
น้ำผึ้งสีทองทองที่ฝานะจ๊ะ
โอนได้บ่ค่ะ
ได้ค่ะ โอนเข้าพร้อมเพย์ก็ได้
นี่ ครับ โอ้นมสด นมสดแท้ๆเลยนะ บีบเต็มๆโกโก้ปั่น
โกโก้ปั่น
ขอเบอร์หน่อยค่ะ
เป็นแปดสิบห้าบาท
นี่นะร้านพี่อ้อยก็จะมีสองชั้นอย่างนี้นะครับ ด้านในร้านก็จะอัดอุปกรณ์แน่นๆหน่อย
ขอบคุณค่ะเรียบร้อย
ค่ะ
นมเคี่ยวงู เพราะว่าออกสองรูนะ <laughs> เลยเรียกนมเคี่ยวงู
โอนแล้วด้วยค่ะจ้าขอบคุณค่ะ พี่ออยลืมใส่อันนี้นะเนี่ย ลืมใส่โกโก้ลงไปก่อน
อืม
ปิด
เครื่องกระทุ้งแรงมาก ถ้าไม่ปิดฝานี่กระเด็นออกมาข้างนอกนะผมว่าพี่อ้อย <laughs> ผมยังตกใจเลยตะกี้ เบิ้ลแรกตึ้งเลย
อย่าว่าแต่ตากล้องไม่คายยังตกใจ
โกโก้โอ้กลิ่นหอมๆเลย กลิ่นหอมมาแล้ว
จะหมดแล้ว โอ้โห จะหมดแล้ว
มีสำรองไหมพี่อ้อย
นี่จ้ะ เยอะแยะมากมายก่ายกอง
ของสำรองก็เยอะมากนะครับ ไม่ให้หมดกลางทางใช่ไหม
แต่ก็มีบ้างค่ะที่แบบว่า
ต้องได้ทำตลอด
ทำไปทำมา เอ้าหมดแต่ตอนไหน มีบ้าง
ลืม
อืม
ข้นๆเลยเนาะพี่อ้อยโอ้โห สีโกโก้ อย่างข้นเลยนะ เทไม่อยากลงด้วย เหนียว
เทไม่อยากลงนี่เพราะมันเหนียวเลย
<laughs> นี่พี่อ้อยจะถนัดเทแบบเดือดๆเลยนะครับ เถื่อนๆเลย จะไม่ถนัดแบบว่าใช้ที่กวักลง
วันนั้นน่าจะเห็นแล้วนะ
<laughs>
วันนั้นตากล้องเราน่าจะเห็นแล้ว
ใช่ พี่อ้อย ฉุกเฉินต้องใช้ช้อนตักเป็นเก้งๆกังๆเลยพี่อ้อย
คนอื่นเขาถนัดพี่อ้อยเคืองค่ะ
<laughs> ถนัดใครถนัดมันเนาะ โอ้โห ช่ำๆเลยบกมุก ดูครับ อื้อหือ เป็นกรุบกรุบกึดกึดนะครับ รสสัมผัสที่ดีมากเลย รอวิปครีมพี่อ้อยเทสวิปครีม มาแล้ว ว้าว แน่นๆเลย โอ้โหพี่อ้อย จุกจุก
สวยงามตามท้องเรื่อง
สวย น่าทานมาก โอ้โห จริงๆ <laughs> หิวตามเลย โดยด้วยเกล็ด โอวัลตินและช็อกโกแลตพี่อ้อยเกล็ดนะ นี่ นี่เสร็จแล้วสองแก้วนะครับ
โอ้แต่แสบแห้งเด้อ
อืมน่าอร่อยมากเลยพี่อ้อยสองแก้วนี้
นัมเบอร์วันเลย
ใช่ แน่นๆเลยนะครับ ครับก็ขอบคุณนะครับทุกคนที่รับชมช่อง It's GOLF นะครับแล้วก็ติดตามร้านพี่อ้อย CoffeeChaCafe นะ
ขอบคุณนะคะ
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ อืม